ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับครัวบ้านทงบ้านเฮาครับ ผมนี่มื้อนี้มีเมนูหยังฮู้บ่นี่ครับโอ้พี่น้องหอมต้มน้ำต้มปลาแดกปลาแดกบ้านเฮาครับนี่ครับนี่ใส่ปลาเข็งซุปบักเขือใส่ปลาเข็งครับ
ไปได้ปลาเข็งมาแต่ไส
นี่ โอ้ไปใส่หม้องครับ นี่ไปยามาได้นี่สี่ห้าตัวก็สิมาซุปใส่บักเขือแซ่บๆพี่น้องเอ้ยถ้ารอเบิ่งมากินนำกันเด้อครับเด้อนี่ คุณแม่ครัวกำลังตำเครื่องอยู่ครับนี่ผู้ซอยกุก
ไปช่วยกู
ครับผมนี่ตำเครื่องตำหยังอยู่ครับซุปแซ่บๆให้กินเด้อมากินนำกันเด้อครับเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้ข้าวเหนียวตุ้ยแซ่บๆเอาแม่ครัวคือบ่บอกเพิ่นนะว่าเป็นผู้ใด
สวัสดีค่ะป๊อกกี้ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดซุปบักเขือเด้อค่ะ
ครับ ซุปบักเขือสู้กินสู้พี่สู้น้องกินครับผมวันนี้ก็สิลวกผักกระเดา
อืม
ลวกผักกระเดาเลยครับผักกระเดาเลยครับ มะระชีนกก็มี ครับผมนี่เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้วครับผม ต้นเขาต้นหอมนี่แต่ว่านี่ปลาเข็งโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นตะมันดีอยู่ครับนี่ซุปใส่บักเขีย
น้ำฮ้อนแล้วน้ำฮ้อนแล้ว
น้ำกำลังเดือดครับลวกผักกระเดาก่อนครับ ติดตามเลยนะครับเด้อ ติดตามได้ช่องหมูอูดอูดครับผม
อืม
หมูอูดอูด Channel หรือว่าหมู104ครับผม เดี๋ยวลวกผักกระเดาจะเข้ากันครับ
เดี๋ยวผักกระเดา
นี่กระเบ็ดน้ำก่อนยามันห่อน นี่ครับลวกผักกระเดาครับ
ลวกผักกระเดากินกับซุปบักเขือ
กินก็ยังกระแซ่บผักกระเดา
งั้นวะ
ว่าต้องมากินกับข้าวละซอง
<laughs> กินกับข้าวหลามเสียบบ่กินกับข้าวหลาม
เสียบคือเก่าว่าต้องมากินกับข้าวละซองเลย นี่ก็เป็นเมนูยามมื้อเช้า สวยๆจักหน่อยแดด
เช้า
แจ่มๆครับผม
บรรยากาศยามเช้าๆกับทุ่งนาทุ่งนาหยังทุ่งนา104
ครับ นี่แหละอยู่กินง่ายๆจังซี่แหละครับ
ทงหน้ากับร้อยสีเนาะ แม้แต่ทงหน้ายังร้อยสี
เดี๋ยวก็
อาณาจักร104
หาไข่หาหยังมาเกี่ยวใส่อีกครับเสริมไปอีกครับ กินเฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮาจังซี่ล่ะมันแซ่บดี ไปซื้อเขามันบ่ แซ่บปานใดดอก
มันบ่มีเงิน
มันบ่มีเงินซื้อ ก็เลยว่าบ่แซ่บ
<laughs> ผู้ใดไปใส่หม้องผู้ใดไปใส่หม้อง
ผมนี่แหละไปใส่หม่อง
ใส่หม้องกับผู้ใด กับจานไข่
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งปลาเขาได้ปลามากมื้อเช้าเนี่ย
อืม <laughs> โอ้เจ้าก็มีคำบอกคำหยัง ฮะเจ้าก็มีคำบอกคำคมให้เขาอีกอยู่ติ
เฮ้ย คำคมน่ะบ่มีดอกมีแต่หำเหี่ยวๆล่ะเอาบ่
นี่
นี่ลวกแล้วก็แช่น้ำนะครับ
อ่ะลวกแล้วมาแช่น้ำบ่
ครับผม ลวกโดนบ่ได้ มันสิเปื่อย
ก็สิว่าบ่ได้ลวกเนาะเพราะว่าต้มแล้วบ่ได้ลวก
นี่ผักกระเดาครับของแซ่บบ้านเฮาอีหลี
มาแต่ใส่ผักกระเดา
ฮะ
ผักกระเดามาแต่ใส่บอกคนนี้
โอ้ยบ่เห็นสิจานไข่ปีนอยู่มื้อนั้น
แต่ศรีสะเกษของไก่
ก็สีเกียรติจานไข่เป็นคนขึ้นอยู่เทิงกกไม้พุ่น
เอามาลวกอีกตัวเอาไว้ยังไง คุณแม่ข้างหลัง
แท็กซี่กัน
ผักชีบ่
ผักชีบ่ต้องลวกดอก
บ่ ใส่อัน ใส่ซุปบะเขือ นี่เมนูซุปบะเขือนะครับมื้อนี้เด้อ กับลวกผัก โอ้เสียงกระโพกดังสนั่นหวั่นไหวนะครับกินแล้วจะไปหารับซ่องแดงรับอังเปาเลยเนี่ย
ไปแจกอังเปา
จีนน่ะ กินน้ำกันนะครับเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ได้ นี่ลวกผักกระเดามันต้องจังซี่ครับ บ่ต้องลวกโดนเด้อพี่น้องเด้อ
ลวกแล้วไปแช่น้ำบ่แช่น้ำเย็น
ลวกแล้วแช่น้ำเย็นครับ
ใส่น้ำ
นี่น้ำ
ใส่น้อยโพด
จะเถียงกูปี้ว่าใส่ก็ว่าเฮ็ดเองว่าสิไงวะ
โอ้ผักกระเดามาจากไสได้ครับ สีสะเกดนี่
ซุปบักเขือ ซุปบักเขือ
มีภาคกลาง
หืม
กลางกับนี่เด้อ
เฮ็ดยังอีก
ลวกกวางตุ้งกัน
ฮะ
เหลืออยู่หน่อยนึง
ลวกผักกวางตุ้ง
ลวกผักกวางตุ้ง กัน เสียดายมัน
มันอยู่ในถุงนี่
ผักกระเดาคือกัน แล้วเบิ่งในถังมันนี่ ผักลวกกับผักสดนะครับ
ผักลวกก็ผักสด ลวกก็สด ก่อนไม่ไป
ยามว่างๆยามว่างยามมื้อเช้าเนาะครับ อาจารย์อ๊อด เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ว่า
น้ำโค้กก็มีเด้อ นี่เด้อ
หือ